แบ่งปันซึ่งกันและกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะไปดูความช่วยเหลืออันน่าประทับใจนี้กันต่อค่ะเมื่อกำลังพลของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 กองกำลังนเรศวรเดินทางไปพร้อมกับคุณครูโรงเรียนล่องแพวิทยาอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนบุกน้ำลุยโคลนตระเวนไปส่งใบงานให้กับเด็กนักเรียนในเขตชายแดน 3 จังหวัดแบบ on feet และ on heart ท่ามกลางสายฝนโดยมีรอยยิ้มของเด็กๆเป็นกำลังใจค่ะ นี่คือภาพการเดินทางของพี่ๆฐานพรานหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ 36 กองกำลังนเรศวรนะคะพร้อมกับคุณครูโรงเรียนล่องแพวิทยาตำบลแม่สวดอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะออกเดินทางไปแจกใบงานตามหมู่บ้านต่างๆในเขตรอยต่อ 3 จังหวัดคือตำบลแม่สวดอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนตำบลสบโขงอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ และตำบลแม่วะหลวงอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากตามรูปแบบการเรียนรู้แบบ on hand ภายใต้สถานการณ์การระบาดโควิด -19 โดยไม่ลดละความพยายามในการเดินทางไปยังพื้นที่หมู่บ้านของนักเรียนโรงเรียนล่องแพวิทยา ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนด้วยนะคะระยะทางจากโรงเรียนไปถึงหมู่บ้านของน้องๆนักเรียนพี่ๆฐานพรานและคุณครูก็ต้องอาศัยความชำนาญในการขับขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นดอยสูงผ่านลำน้ำป่าเขาลัดเลาะตามลำห้วยและต้องใช้เวลาในการเดินทางมากถึง 5-6 ชั่วโมงค่ะเพื่อไปส่งใบงานให้กับเด็กนักเรียนทั้งหมด 679 คนซึ่งอาศัยกระจายอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆแต่เพื่อเด็กนักเรียนแล้วครูซึ่งเปรียบเสมือนนักรบในสมรภูมิการเรียนรู้ภายใต้สถานการณ์โรคระบาดก็เลือกใช้วิธีการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบออนต่างๆตามสถานการณ์ในแต่ละช่วงเวลาโดยเฉพาะรูปแบบที่ทำนี้นะคะ on feet และ on heart หรือการจัดการเรียนรู้ด้วยการเดินเท้าเข้าสู่พื้นที่และการขับเคลื่อนการเรียนรู้ด้วยหัวใจของครูยังคงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับโรงเรียนชายขอบที่นี่ค่ะ